อาจารย์ได้มีโอกาสฟังประวัติชีวิตบิ๊กโจ๊กผ่านรายการโอ๊ค วี ไอ พี แล้วพยายามวิเคราะห์หาเวลาตกฟากของท่านว่าน่าจะประมาณกี่โมง ก็อนุมานเอาเองว่าเกิดที่เวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ซึ่งหากท่านใดรู้เวลาตกฟากอันแท้จริงของท่าน กรุณาแจ้งบอกจะได้พยากรณ์ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กได้ถูกต้องตรงจริงที่สุด ชีวิตวัยเด็กบิ๊กโจ๊กเล่าว่าค่อนข้างติดบ้าน ติดแม่ ไม่อยากไปเรียนไกลบ้าน ก็ตรงตามวิถีชีวิตที่ให้คุณแก่ลัคนา ส่งดาวพุธไปเป็นมนตรีกุมลัคน์ และดาวพุธมาจากเรือนสุภะที่แปลว่า พ่อแม่ญาติพี่น้อง ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมชีวิต ให้มีความสะดวกสบาย และก้าวหน้าขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ หลักนี้ตอนวัยต้นนั้นกุมดาวราหู ทำให้บิ๊กโจ๊กเป็นคนรักสุขภาพ ชอบออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ใจถึงพึ่งได้ ไม่ยอมแพ้ต่อความอยุติธรรมได้ง่ายๆ เพราะดาวราหูดวงนี้ให้คุณมาก ทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามาหาลัคนา ดาวดวงนี้เหมาะแก่การเป็นตำรวจ ทหาร ฝ่ายปราบปราม ดาวอีกชุดหนึ่งคือ อังคารกุมมฤตยู องศาเอื้อมถึงลัคนา ทำให้เป็นคนขยันมาก มีพลัง มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆสูง ถ้าเจรจาไม่ได้ผล ใช้ปัญญาแล้วก็ไม่เคลื่อน อังคารบวกมฤตยูคู่นี้ ก็พร้อมชนแตกหักกับความอยุติธรรมเช่นกัน กลับมาวิเคราะห์กันเรื่องหลักวิถีชีวิตบิ๊กโจ๊กกันอีกครั้ง หลักนี้ส่งดาวพุธไปสถิตในกลุ่มดาวช้างพังตอนเกิด มีตำแหน่งเป็นอุด ให้คุณสูงสุดแก่ดวงชะตาบิ๊กโจ๊กในวัยกลางคน มีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมวิถีชีวิต มีดาวพฤหัสบดีเป็นบริวาร พอตำแหน่งใหญ่โตขึ้น ก็มีลูกน้อง บริวาร ทีมงาน คนคอยช่วยเหลือ support มากมายทั่วประเทศ แต่หลักนี้ส่งวิถีชีวิตบิ๊กโจ๊กขึ้นไปเจริญเติบโตไม่สุด ส่งไปได้แค่วัยกลางคน พอเข้าสู่วัยปลายๆของอายุราชการ ดันมีปัญหาสารพัดสารพันเข้ามารุมเร้า ก็เพราะหลักนี้ส่งดาวเสาร์ขึ้นไปเล็งดาวพุธ และดาวพฤหัสบดีเสียเอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้บิ๊กโจ๊กมีปัญหากับผู้ใหญ่ คนที่อาวุโสกว่า หรือคนที่เคยสนับสนุนส่งเสริม บริวารก็มีทั้งช่วยเหลือและลอยตัว มีคดีความเข้ามามากมาย ก็เพราะดาวเสาร์เป็นกาลี เล็งลัคนาเป็นจุดเสียในดวง ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วย จึงทำให้บิ๊กโจ๊กไม่มีลูกนั่นเอง บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาเป็นตำรวจอีกไหม หากเวลาตกฟากของบิ๊กโจ๊กอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้าจริงๆ อาจารย์พยากรณ์ว่าหมดโอกาสแล้ว เพราะหลักวิถีชีวิตส่งมาได้สูงสุดเพียงแค่นี้ แต่ยังได้โลดแล่นอยู่ในหน้าสื่ออีกต่อไป เพราะมีงานเข้ากับดวงชะตาอีก เชิญติดตามกันตามลำดับ คราวนี้มาดูเรื่องตำแหน่งหน้าที่ความรู้ความสามารถมาประกอบการทาย หลักนี้ก็ให้คุณแก่ลัคนา ส่งดาวศุกร์ไปเป็นเดช สถิตกลุ่มดาวหมีตอนเกิด พอเข้าสู่วัยกลางคนก็มีเดช มีอำนาจมาก มีความสะดวกสบายในตำแหน่งหน้าที่ มีผู้ให้การสนับสนุนส่งเสริมมาก ดาวศุกร์เป็นตนุลักษ์เอื้อมถึงลัคนา จนเป็นฉายาว่า โจ๊กหวานเจี๊ยบ เพราะมีวาทศิลป์สูง ผู้ใหญ่เจ้านายรักใคร่ เรียกใช้เรียกหา ตำแหน่งหน้าที่ยิ่งใหญ่โต อำนาจทางการเงินก็สูงตามไปด้วย แต่ก็เช่นเดียวกัน วาสนาส่งมาได้เพียงแค่นี้ หลังจากนี้เดชอำนาจจะค่อยๆเสื่อมถอยลงไปเช่นกัน คราวนี้มาดูกันที่หลักลัคนามาประกอบการทาย หลักนี้ส่งดาวพฤหัสบดีขึ้นไปกุมลัคนา มีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะ กุมพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่ มีดาวพุธกุมพฤหัสบดีเป็นคู่ปราชญ์ งานที่เหมาะสมแก่ดวงชะตาบิ๊กโจ๊ก และยังคงโลดเล่นอยู่บนหน้าสื่อ เป็นงานที่สร้างลาภผล สร้างความสำเร็จ มีผู้คนนิยมชมชอบทั่วประเทศ คือ เป็นนักเรียกร้องความยุติธรรม นักวิชาการ ใช้สรรพความรู้และความสามารถในการติดต่อเจรจาประสานงานกับผู้คน ท่านจะเป็นที่รักของคนไทยตลอดไป แต่ทั้งหมดแล้วก็มีคดีความให้ตามแก้กันไปยาวๆ เช่นเดียวกันกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์นั่นเอง ต่อไปดูเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นเรื่องสุดท้าย ดวงชะตาบิ๊กโจ๊กนั้น เก็บเงินไว้กับตัวเองไม่อยู่ เพราะอังคารกุมมฤตยูพากันตกวินาศนั่นเอง แต่หากเก็บเงินไว้กับบุคคลที่สาม บิ๊กโจ๊กจะร่ำรวย หาเงินได้ทีละมากๆ เข้ามาง่าย เข้ามาคล่อง และก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นจะได้รับการปกป้อง มีคนดูแลให้อยู่เบื้องหลัง แม้จะมีข่าวจริงข่าวปลอมมาดิสเครดิตขนาดไหน ก็ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ปริมาณได้เลย เพราะบุญเก่าในเรื่องเหล่านี้ทำมาดีนั่นเอง